จากกางเกงชนชั้นแรงงานสู่ตำนานกางเกงยีนยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้นะครับรหัสสิบเก้าราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นงาน Big E นะฮะป้าย Red Tab Big E ป้ายหนังแท้แซกดำนะฮะ จะเป็นป้ายหนังแท้นะฮะตัวนี้จะเป็นป้ายหนังแท้นะครับแล้วก็จะเป็นงานแซกดำแซกดำก็คือตรงนี้นะครับ กางเกงกลุ่มนี้นะจะมีความพิเศษทางด้านผ้านะฮะยิ่งซักยิ่งใส่ยิ่งเบาสบายนะฮะ กางเกงพวกกลุ่มงานแซกดำป้ายหนังแท้นะฮะจะมาเป็นชุดเป็นล็อตเลยนะฮะพวกนี้ แล้วก็ป้าย Red Tab นะครับ ป้าย Red Tab ตรงนี้นะครับเป็นงาน Big E เป็นเป็นงานตัว E ใหญ่นะฮะ เห็นไหมครับ อ่าไม่แน่ใจว่าสแกนไหม เป็นงานตัว E ใหญ่นะครับ ป้าย Red Tab เป็น E ใหญ่นะครับ มาดูงานปลายขากัน งานปลายขานะครับ งานปลายขาเป็นงานปลายขาลูกโซ่นะครับทุกท่านนะ เป็นงานปลายขาลูกโซ่ครับผม สวยๆนะฮะ เป็นงาน Big E ป้ายหนังแท้แซกดำเดี๋ยวมาดูสีด้านหลังก่อนนะครับให้ดูสีด้านหลังก่อนนะทุกท่านนะนี่ก็สีด้านหลังนะครับ สภาพ ตามคลิปเลยนะฮะสภาพกางเกงแต่ละตัวตามคลิปเลยนะฮะ ด้านหน้ากันนะฮะอันนี้เป็นเป็นสีด้านหน้านะครับ เป็นสีด้านหน้าครับผมอ่า ก็มาดูงาน เดี๋ยวให้ดูตะเข็บกันนะฮะ อ่านะครับตะเข็บกำลังมาสวยๆเลยนะฮะนี่นะครับ ตะเข็บกำลังมาสวยๆราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นงานป้ายหนังแท้แซกดำ Big E นะฮะตะเข็บกำลังมาสวยๆนะฮะ สนใจตรงไซท่านใดนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าทุกท่านตลอดเวลาทำการหรืออาจถึง สามสี่ ทุ่มได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนะฮะ ส่งของทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการจะส่งของวันถัดไปนะครับขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจมาโดยตลอดครับขอบคุณครับ